เวลาที่เขาจากไปต้องทำยังไงดีคะ อย่าบอกเลยว่าทำใจ ก็ยอมรับมันเถอะ ของที่มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อยู่วันยังค่ำนั่นแหละ ก็ยอมรับมันเถอะว่าเราอ่ะไม่ใช่คนที่ใช่ต่อไป วันนี้เวลาที่ใครสักคนหนึ่งเดินจากชีวิตของเราไปอะค่ะ ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีนะ และไม่ได้แปลว่าเราทำผิดอะไรด้วย และอย่ามัวนั่งหาเลยว่าของแบบเนี้ยใครผิดใครถูก อย่ามามัวเสียเวลานั่งหาว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนไหน มันเป็นเพราะใคร ก็วันนี้มันไม่ใช่แล้วไง วันนี้เวลาที่เราไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาอีกต่อไปอะค่ะ แปลว่าเขาอยู่กับเราอะมันไม่ได้มีความสุข เวลาเขาอยู่กับเราแล้วไม่ได้มีความสุขอะเรายอมรับแล้วเราปล่อยให้เขาไปเถอะค่ะ คนจะไปไปอยู่ดี ต่อให้จะไปรั้งยังไงนะคะ ก็ไปอยู่ดี วันนี้เวลาที่เราไปร้องขอ เวลาที่เราไปรั้ง เรากำลังลดคุณค่าของตัวเองลงไปมากเท่าไหร่ วันนี้เวลาที่เราไปเฝ้าติดตามว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไงกับใคร เรากำลังเสียพลังงานของเรา เสียสมองของเราเอง ไปนั่งตามใครสักคนหนึ่งอะที่เขาไม่ได้เห็นค่าของเราเลยอะ ย้อนกลับมาถามตัวเอง เราสูญเสียคุณค่าของตัวเองไปเท่าไหร่ ย้อนกลับมาถามตัวเองบ้างไหม ว่าเรากำลังสูญเสียความเป็นตัวของเราและค่าของเราอะไปให้คนที่เขาไม่ได้เห็นค่าของเราเลย แม้แต่น้อย ก็ในเมื่อเขาอยู่กับเราแล้วเขาไม่มีความสุข ก็ปล่อยให้เขาไปอยู่กับคนที่เขาอยู่ด้วย แล้วมีความสุขไม่ดีกว่าหรอ ก็ในเมื่อวันนี้ถ้าเรารักเขาจริงๆ เราสู้ปล่อยให้เขาไปในทางที่เขาอยากไป เราสู้ปล่อยให้เขาเป็นไปในทางที่เขาอยากเป็น และเชื่อเถอะว่าถ้าเรารักใครจริงๆ แบบจริงใจและจริงจังจริงๆแล้วอะค่ะ เราจะรู้เลยว่าเราสามารถทำใจมีความสุขได้เมื่อเห็นเขามีความสุข โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องครอบครองเขาก็ได้ บอกตัวเองเถอะว่าเราไม่ใช่ความสุขของเขาอีกต่อไป เราไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาอีกต่อไป และถ้าเราไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขา เขาก็ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเราเช่นกัน ของแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ใช่เป็นเรื่องของคนคนเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปพยายามทำอะไรกับสายสัมพันธ์ อย่าพยายามทำอะไรกับตัวเขา หรือพยายามทำอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้คือทำตัวของเราให้มันดีขึ้นจริงๆ ทำตัวของเราให้มันดีขึ้นในแต่ละวัน เพิ่มคุณค่าของตัวเองค่ะ เพิ่มออร่าของตัวเอง ทำตัวเองให้ดูดีในทุกๆวัน ทำตัวเองจนกระทั่งตัวเราอะยังตกหลุมรักตัวเราเองเลยอะ และทำตัวเราให้เราเป็นคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆ ถ้าเราไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับใคร เราจำเป็นจะต้องปล่อยเขาไป และทำตัวเราให้ใช่สำหรับตัวเราเอง และเราจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาเราเอง เติมความรักให้กับตัวเองมากพอ และคนที่ใช่เขาจะตามหาเรา สินเสมอแล้วเจอกัน เออภัยรักษ์